ไปล่ะ
ครับผม
วันนี้จริงๆเป็นสายแบบชอบการ์ตูนอะไรอยู่แล้วไหมคะ
จริงๆชอบอยู่แล้วครับผม
อืม
ต้องบอกว่าดูตั้งแต่เด็กแล้วครับผมวันพีซนี่ดูไป900กว่าตอน
อืม อืม
วันบีดผมก็ดูจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบดูมากตอนเด็กๆครับ
อืมแล้วพอได้มาร่วมงานนี้เป็นไงบ้างเมื่อกี้มี
มาร่วมงานนี้เหมือนได้มาอยู่ในไอ้นี่เลยอะการ์ตูนเลยอะเพราะมันจะมี exhibition ใช่ไหมครับผมแบบเหมือนจำลองว่าแบบเราไปอยู่ในอะไปอยู่ในกล่องตัว figure อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีครับผมแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราได้ไปอยู่ในซีรีส์เลยผมว่าแฟนๆซีรีส์แฟนๆการ์ตูนน่ะน่าจะแบบอยากมาครับผม
ตัวเออตาวาวเลยไหม
ตาวาวตาวาวแฟนๆ figure แฟนๆแบบการ์ตูนเนี่ยมาแน่ต้องมาแน่
มีจับจองไว้ไหมเออเนี่ย
อะไรนะครับผม
มีของขายมีแบบตัวการ์ตูนที่แบบ
มีแบบตัว limited อะไรเงี้ยมีสนใจบ้างไหม
เราสนใจไหม
มีแน่นอนอยู่แล้วครับผมจริงๆอ่ะมีตัวที่กะว่าจะซื้อไปเป็นมันของขวัญด้วย
เอ้ยให้ใครก่อนให้ใครของขวัญใคร
เริ่มเลย
เริ่มเลยตรงนี้เลยของขวัญใคร
มันจะมีของขวัญใครได้อีกล่ะ
เอ้ย
ของพี่คนอะไรนะพี่อะไรนะพี่เขาชื่ออะไรนะ
ครับ
พี่คนนั้นเขาชื่ออะไรนะ
ชื่อพี่ปอนครับผม
เออเอาเลย
อะไรอ่ะ
ฉีกไปเลย
พี่เพิร์ดพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดครับผมวันนี้วันเกิดเขานี่วันเกิดเขา
อ่ะเรื่องงานก่อนเนาะ
เอาเรื่องงานก่อนเอาเรื่องงานก่อน
อ่ะแล้วมีตัวการ์ตูนที่ชอบไหมคะบ้านมีเพิร์ด
มีแน่นอนอยู่แล้วครับผมชอบวันพีชชอบลูฟี่ครับผมจริงๆก็ชอบหมดเลยนะลูฟี่โซโลอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบเกือบหมด
อืม จริงๆก็เหมือนอยู่นะก็เหมือนอยู่
เออ เราชูนิ้วดูซิเราดูซิ เออ
<laughs> อ่ะได้หนึ่งมีม
ไปหนึ่งละอ่ะ
เออ อ่ะให้ฝากแฟนๆที่สนใจชอบการ์ตูนเหมือนเรา
ครับ ครับผมก็สำหรับใครที่ชอบการ์ตูนนะครับชอบ figure อะไรอย่างเงี้ยครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับงานนี้ก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่31มกรามีนาเลยนะครับผม
อืม
ก็มากันได้นะครับผมบอกเลยว่ามี
อืม
figure rare ๆอีกเยอะเลยนะครับผม
อ่ะแล้วมองตัวการ์ตูนอะไรไว้วันเกิดใครอ่ะ
เออวันเกิดใคร
อะไรนะฮะ
ตัวการ์ตูนอะไรให้วันเกิดใครอ่ะ อะไรล่ะ
เอาสิเอาสิเอา
<laughs>
เอาสิ
เริ่มได้เลยตรงนี้เริ่มได้เลย
ไม่ซื้อให้ตัวเองก่อนสิ
อ่า
ซื้อให้ตัวเองก่อน
อืมอ่ะแล้วเขาชอบตัวการ์ตูนอะไรอ่ะ
อะไรนะครับผม
แล้วเขาชอบตัวการ์ตูนอะไร
เขาชอบตัวการ์ตูนอะไรเหรอ ถ้าให้ผมเดานะผมว่าเขาน่าจะชอบแบบ feel เท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาจะดูการ์ตูนหรือเปล่าวะ หรือ
ฟิวเลย
อาจจะพลิกกลับมาเขาไม่ดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะวันนี้วันเกิดพี่เพิร์ดได้ happy birthday อะไรยังไงหรือยังคะ
ครับผม ก็ ไม่บอกหรอกเซอร์ไพรส์
นั่นแน่
อืมแต่เตรียมไว้ไหมเตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์
แน่นอนครับมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วก็มีของขวัญที่คิดว่า น่าจะเข้ากับเขา
อืม
น่าจะเข้ากับเขาแล้วก็รู้สึกว่า อยากให้แล้ว
อืม
อยากให้แล้ว
ทำไมถึงรู้สึกว่าเราอยากให้ของขวัญชิ้นนี้กับเขา ไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรแค่อยากรู้ว่าแบบทำไมถึงรู้สึกว่าเออของขวัญอันนี้เหมาะกับเขาอะไร
รู้สึกว่าน่าจะเขาน่าจะมีประโยชน์กับเขาครับผมเขาน่าจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อืมเป็น
พอเขาใช้ก็คือต้องนึกถึงเราอย่างเงี้ยหรอ
อ่ะเปล่าครับเปล่าก็ มันเห็นว่ามันเป็นของที่ไอ้นี่ไงมันสวยดีอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เขา
อะไรซื้อ
อ
จะได้ใส่ติดตัวอย่างเงี้ยป่ะ
ให้ อะไรนะครับ
เขาจะได้ใส่ติดตัวอย่างเงี้ยป่ะ
อ๋อเปล่าครับไม่ใช่เครื่องประดับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไอตอนเนี้ยที่คนอื่นเขาเซอร์ไพรส์ไปหมดแล้วเขา happy birthday พี่เขาไปหมดแล้วแต่เรายังเนี่ยมันคือเซอร์ไพรส์จากเราหรือเปล่า
ยังเหลือเราอยู่หนึ่งคนเนี่ย
ว่าเราจะเซอร์ไพรส์เป็นคนสุดท้าย
หรือจริงๆเราเซอร์ไพรส์จริงๆไม่มีเซอร์ไพรส์
แรง
เหนือเซอร์ไพรส์อีก
คือปล่อยให้รอไป
ไม่
เหนือเซอร์ไพรส์เบอร์เกอร์
ปล่อยให้เขารอไปอย่างเงี้ย
ไม่
เลย
ถ้าบอกตอนนี้มันก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์สิ
เออ
เอ อ
แต่วันนี้เรารู้ไหมว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
เขาก็ ตอนนี้น่าจะกินข้าวอยู่กับที่บ้านครับผมเออ
รู้เนาะ
รู้อะ
ฮะ
เราถาม รู้รู้ซะด้วย
เขารายงาน
เอ้ารู้สิก็ทักไปถามสิ
เออ
เอ อก็พิมพ์ไลน์ไปหาอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปถามว่า
ครับ
เขาไปถามว่า
ก็อยู่ไหนไงเออ
บอกว่าคือก่อนหน้านี้จริงๆต้าเองก็รู้จักกับพี่เพิร์ธมานาน
ครับผม
แต่พอครั้งนี้แบบเป็นปีที่เรามาสนิทสนมกับเขาเขาเป็นยังไงบ้าง กับเดี๋ยวเขาจะวันนี้เขาเป็นหนุ่มอายุ24แล้วไง
24ละ <laughs> เขาดูโตแล้วนะก็
อะไรนะ เขาโตแล้วนะ
เขาโตแล้วเขาโตแล้วนะเออ
โอ้ นะอายุ
24แล้วก็ รู้สึกว่าพอได้มาเป็น partner กับพี่เพิร์ธเนี่ยรู้สึกดีมากๆครับผมก็รู้สึกว่า มันสบายใจอ่ะมันการได้ทำงานกับพี่เพิร์ธเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากมาทำงานด้วยกับเขาในทุกวันเลยครับผมอยากแบบ อยาก มาเจอหน้าเขามาสนุกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้คิดว่าแบบมาทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
นี่เจอกันแทบทุกวันเลยป่ะ
ช่วงนี้ใช่ครับผมแทบทุกวันเลย แทบทุกวันเลย
แล้วเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างจากที่ตอนแรกที่เราเคยเจอเขาผ่านๆแต่ตอนนี้มาสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็มีแอบเกร็งๆครับผมเพราะว่าคิดว่าเขาเป็นคนขรึมเงียบขรึม นี่ <laughs> เงียบขรึมแต่พอมาตอนนี้ก็โอเค คนคือกันอะไรอย่างงี้
ยังไงคือกันยังไงอธิบายความหมาย
คือพี่เพิร์ธกับผมเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของนิสัยนะครับผมแบบจะเป็นคนชิลๆอะไรก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะล่าสุดพี่เพิร์ธบอกว่าโตมาแซนต้าจะเป็นแบบเขา
อ๋อไม่ครับ โตไปเป็นแซนต้าครับ
เออ
โตไปเป็นแซนต้าครับผม
นึกว่าโตไปเป็นแฟนเขา
โอ้โห ท็อป
เข้มซะด้วยเข้มซะด้วย
เนี่ยอย่างที่บอกว่าบอกเหมือนกันเนี้ยเอาจริงถ้าถามว่าเวลาไปสั่งอาหารเราสั่งแทนกันได้ไหม
ผมว่าได้นะ
อ่า
ผมว่าได้ เขาจะพูดอย่างหนึ่งเลยว่าเอาอะไรก็ได้ง่ายๆน้อง
เราง่ายๆของเขาคือ
กะเพรา
อ่า
ข้าวกะเพราอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือที่เขาชอบมากๆเลยนะเวลาออกกองข้าวไข่เจียว
อืม
เขาชอบแบบข้าวไข่เจียวหมูสับอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราก็เหมือนกันได้
ใช่ครับเหมือนกันเลยครับผม
พี่ชาย
มีนิสัยอะไรที่เรารู้สึกว่าเออมันคล้ายกันอะจากตอนแรกที่เรามองภาพเขาแบบผ่านอะไรแบบดูเป็นคนนิ่งเออ
นิสัยที่คล้ายกันเหรอครับน่าจะเป็นความอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับผมความชิลๆความแบบ ไปไหนไปกันน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบไปกันพี่ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เราชวนคนนี้ทำได้ ทำแบบอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็น safe zone นะไปไหนไปกันตลอด
อะไรอย่างนั้นครับผม
เคยพาเขาไปไกลสุดที่ไหนคะ
เชียงใหม่ครับผม
อ๋อล่าสุด
อันนั้นคือแบบฉุกละหุกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็ ต้องเล่าก่อนว่า คือวันนั้นอ่ะผมไปทำงานใช่ไหมแล้วมีวิลเลียมเอส อยู่ไปทำงานด้วยแบบวันนั้นก็หากับพี่เพิร์ธกันแหละว่าเฮ้ยเราจะไปทำบุญที่ไหนกันวะพี่อะไรอย่างเงี้ยในกรุงเทพไหม
อ่า
วิลเลียมเอสก็เดินมาเลยว่าเชียงใหม่ดิอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพิ่งไปเชียงใหม่กันมา เราก็ โอเคพี่จองตั๋วบินไปเลยพรุ่งนี้แล้วกัน กระทันหันจริงๆครับผม
ตกเครื่องเลย
ตกเครื่องด้วยใช่ครับ นั่งกินข้าวซอยไก่ ตกเครื่อง แล้วพอรู้ว่าตกเครื่องก็กลับมานั่งกินข้าวซอยไก่ต่อ
ชิลเกิน
อะไรอย่างนั้นครับผม
พี่ชายของค่าตั๋ว
พี่สาวเขาค่าตั๋วให้ด้วยนี่
ใช่
เป็นสายเปย์เหรอ เออ เลยเนี่ยเขาเป็นสายเปย์
แล้วเขาบอกว่าเลี้ยงมาเลี้ยงกลับ
อ่า
เลี้ยงมาเลี้ยงกลับเดี๋ยวรอบหน้าผมเลี้ยงเขากลับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เมื่อไหร่อ่ะ ตอบคำถามเขา ได้ข่าวเขาเป็นกระเป๋าตังค์ให้คุณด้วยใช่ไหม
ก็ จริงๆก็มียืมบ้างครับผมอะไรอย่างเงี้ย ในวันที่เราไม่มีเงินสด เราก็จะมียืมเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตั้งแต่มีพี่เพิร์ธเดี๋ยวนี้เหมือนแซนต้าจะขับรถไม่เป็นแล้วนะคะ
เป็นครับผม
ยังเป็นอยู่หรอยังเป็นอยู่หรอหรือว่าแบบเห็นอะไรอะไรแบบว่าพี่เพิร์ธมารับตลอด
เป็น ยังขับรถเป็นอยู่ครับเดี๋ยวจะไปขับให้พี่เพิร์ดด้วยครับผม
วันนี้หรอ
เปล่านะครับ
อ๋อ
หมายถึงเขาให้ผมขับแทนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนผมจะกลายเป็นคนขับรถให้เขาแทนแล้ว
อ๋อ
ชงเข้มนะเราอะ ชงเข้มนะเราอะ
ขออีกอย่างหนึ่งตาต้านี่คนอื่นเรียกได้ไหม
ตาต้า เรียกได้ครับผม
อ่า
เรียกได้อยู่แล้ว
ได้เหรอ
ได้สิทำไมล่ะตาต้าไง
ตาต้า
ทุกคนเรียกได้เนาะ
เรียกได้ครับผมเรียกได้แต่ จะหันไหมหรือไม่หันก็ว่ากันอีกทีนึง
อ่า
อ่า
ครับผม
ถ้างั้นขอพูดเรื่องงานเราหน่อยอ่ะแต่รหัสราม
ครับ
เป็นยังไงบ้างสองรอบหมดเร็วมาก
ก็ บัตรหมดโซเอาเลยอ่า
เร็วมากตกใจมากครับผมขอบคุณกระแสตอบรับที่แบบโหเยอะมากๆเลยอะขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมตื้นตันมากอยากให้ถึงวันงานแล้ว
อ่า
อยากโชว์ให้ทุกคนดูแล้ว
แปลว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วหมด
พร้อมแล้วครับผม
เอ๊ะทำไมลังเล
พร้อมแล้วครับผม
เออ
พร้อมแล้วสิ
เออเตรียมอะไรไว้บ้าง
ครับผม เอาจริงๆก็
เพราะสองวันมันจะต้องแบบเออมีเซอร์ไพรส์ทั้งสองวันอะเนาะ
ครับก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมจริงๆก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่แบบซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีอาจจะมีแบบ อยู่ในช่วงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาบ้างอะไรอย่างงี้
อืม
ครับ
แล้วคู่เราอ่ะเตรียมอะไรไป ในสองรอบนี้
คู่ผมนะครับผมว่า
อุ้ย
ทุกคนน่าจะอยากเห็นแน่ ทุกคนอยากเห็นแน่เป็นโชว์ที่ผมยังไม่เคยโชว์กับพี่เพิร์ธมาก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปแบบที่ไม่เคยโชว์กับพี่เพิร์ธมาก่อน
หรือเราจะพาพี่เพิร์ธเต้นอย่างจริงจัง
อ่ะก็ไม่แน่
แม่ไม่ขำเออแม่ต้องไม่หัวแม่ต้องไม่หัวเราะ
หรือพี่เพิร์ธอาจจะมาเต้น Sadistic ใช่ไหมแม่
ใช่ไหมแม่
ไม่เขาเพลงฝึกเพลงเนี้ยมานานมากแล้วนะเต้นได้เหรอ
อยู่อยู่
เห็นเขาฝึกเพลงเนี้ยมานานมากแล้วนะ
เฮ้ยแต่เนี่ยเขาบ่นกับผมตลอดเลยว่าแบบ ต้าไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องไปหาเรียนเต้นแล้ว เดี๋ยวพี่ต้องเรียนเต้นบ้างแล้วเดี๋ยวไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห เพราะว่า
แต่ปกติเขาเป็นสายล็อกอะไรเงี้ยหรือเราจะไป way ล็อกกับเขาไหม
อ่ะก็ไม่แน่
อ่า
เอาจริงๆ
แต่เราสบายอยู่แล้วนี่
จริงๆผมมาชอบร็อกนะ
อืม
ชอบลองร็อกมากชอบเล่นกีตาร์แบบสายร็อกอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเท่อะ ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่น่าสนใจครับ
แต่ก็คือพร้อมมากสำหรับ
พร้อมครับผม
ที่ผ่านมาคือเดี๋ยวมันจะปิดจบแล้วเนอะที่ผ่านมากระแสมันดีมากเลยอะเราคิดไหมว่าแบบมันจะกระแสดีขนาดนี้
ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยครับผม
อืม
อย่างที่บอกว่า ตกใจครับตกใจกับ กระแสตอบรับที่ feedback กลับมาจริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบทุกคนชื่นชอบในซีรีส์เรื่องนี้ครับรู้สึกว่าแบบ เออ เราในวันนั้นเราตั้งใจเต็มที่เราไม่ได้คิดว่าแบบ เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะดังหรือไม่ดังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยเราแค่รู้สึกว่าอยากทำให้มันเต็มที่อยากทำให้ตัวละครออกมา ได้สมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเราพอมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่า ขอบคุณกระแสตอบรับจากทุกคนจริงๆครับผมชื่นใจมากๆครับผม
ถึงวันนี้ต้ามีความรู้สึก ขอบคุณตัวละครของเรา
แน่นอนครับผมเอาจริงๆถ้าผมไม่ได้เล่น ไม่ได้มาเล่นบทกันนะ อาจจะไม่ได้เป็นผมในทุกวันนี้ก็ได้ครับรู้สึกว่ากันเข้ามาเติม เติมความสดใสในชีวิตผมเยอะมากๆเลยครับทั้งในเรื่องของแบบความคิด mindset การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผมมัน กันเป็นคนที่แบบคิดบวกมากๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราสดใสขึ้นไปด้วยครับก็ขอบคุณกันมาก
เหมือนเราดึงพลังจากเขามาเข้ามาตัวเรา
ๆใช่เลยครับผม เอาจริงๆพอเราไปใช้ชีวิตเป็นเขาสักพักหนึ่งอะเนาะ เราก็รู้สึกว่า มันมีบาง part บางส่วนที่เรากลายเป็นเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช้ชีวิตกับเขามา7 เดือนอะ7-8 เดือนในการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยผมมันก็ซึมซับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่เรารู้สึกว่าการเปลี่ยนตัวต้าเอง
อะไรนะครับ
อะไรที่รู้สึกว่าตัวการเปลี่ยนตัวต้า
ตัวกันเปลี่ยนตัวตา
ไม่หมายถึงว่าสิ่งที่เขาเป็นแล้ว
<laughs> ชื่อหนังอะไร
ที่เราซึมซับมา
เรานำมาใช้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ที่มันดีนะที่แบบ
ครับผม มองโลกในแง่บวกครับผม
อืม
มองโลกในแง่บวก กันเป็นคนที่ไม่คิดลบเลย ไม่คิดลบเลยต่อให้จะมีคนมาว่าต่อหน้าก็ตามไม่คิดลบเลย มันรู้สึกว่ามันเป็นการเป็นพลังบวกที่เอามาใช้ชีวิตต่อได้ดีมากๆเลยครับผมมันทำให้เรามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบ ไปได้หลายเรื่องมากๆเลย
มายกตัวอย่างเรื่องแบบสักเล็กๆน้อยๆที่แบบทำให้แบบจากเมื่อก่อนเราคิดอย่างนี้แล้วพอเป็นเขาแล้วมันเปลี่ยนไป
อย่างง่ายๆเลยครับสมมติตื่นเช้ามาแชมพูหมด บางคนก็อาจจะหงุดหงิดละต้องรีบออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ไม่สระก็ได้ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวไปเอาของห้องแม่มาอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนั้นครับผม
ก็คือมองในอีกทำให้เราเห็นอีกมุมหนึ่ง
ใช่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วกัน เออแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่เรามาคู่กับพี่เพิร์ธด้วยคิดไหมว่าแบบโหจะได้รับการตอบรับดีขนาดนี้
ไม่เคยคาดคิดเลยไม่เคยคาดคิดเลยคุยกับพี่เพิร์ธมาตลอดว่าแบบ พี่เราแบบเรื่องนี้จะดังไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พี่เขาก็จะบอกผมมาตลอดว่าแบบต้าไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องคือ ไม่ต้องคาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง
อืมอืม
ทำให้มันเต็มที่พอเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงเรื่องอะไรคือปล่อยให้เป็น
อืม
เรื่องของอนาคตละ
เพราะอย่างล่าสุดที่ไปออกงานคู่กันแล้วก็คือแบบห้างแตกคนเยอะมาก เห็น moment ที่คุณเดินออกมาแล้วคือคุณตกใจ
แฟนๆเยอะมาก
ตกใจพี่ตกใจมากเลยไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนั้นด้วยอะวันนั้นเพราะว่าเป็นวันจันทร์ด้วย
อืม อืม
เรา ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่มาหาบางคนมาตั้งแต่แบบ เช้ามืดอะไรอย่างเงี้ยตี 5ก็มานั่งรอแล้วทั้งที่ เขาแค่ได้มาเห็นหน้าเราเฉยๆอะมันเป็นอะไรที่ ผมขอบคุณจากใจจริงๆไม่รู้ว่าจะตอบแทนความรักที่ทุกคนมอบให้มาได้ยังไงเลยครับแต่ว่า ผมจะตั้งใจ ตอบแทนด้วยการตั้งใจพัฒนาตัวเอง เพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนนะครับ
ต้าเคยมีแบบ moment แบบน้ำตาแห่งความดีใจกับ moment ที่เราเจอตรงหน้าบ้างไหมแบบน้ำตาแบบไหลอัตโนมัติจากความแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ย
เกือบครับผมเกือบเกือบ
หรอ มีเหรอเกือบเหรอ
ใช่ก็เกือบครับ จริง ๆ วันนั้นแหละวันเซ็นทรัลลาดพร้าวแหละ
เลยเหรอวันนั้น
ใช่ครับผมก็ เราไม่คิดว่าคนจะมาหาเราเยอะขนาดเนี้ยจริงพี่มันเยอะที่สุดในชีวิตผมแล้วอะตั้งแต่เข้ามาวงการเนี่ยมันเยอะที่สุดแล้ว รู้สึกซาบซึ้งมากๆเลย
ตอนนั้นคุยกับพี่เพิร์ธยังไงตอนจังหวะที่แบบ
คุยกับพี่เพิร์ธยังไงเหรอครับ
เห็นแล้วแบบ
โอ้จังหวะนั้นมันเหมือนทุกอย่างมันต้องรีบอะครับพี่เราก็หันไปมองหน้าพี่เขาพี่เขาก็ตกใจเหมือนกัน
อืม
ต่างคนต่างก็ตกใจ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องออกไปหาทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมยังไม่ได้มีจังหวะที่ให้มาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วพอหลังจาก
หลังจากนั้นก็มีโทรหากันครับผมว่าแบบ โอ้คนเยอะมากเลยเนาะต้าแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ เราหลังจากนี้เรามาทำให้แบบทุกอย่างมันดีที่สุดกันเถอะเพื่อแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีคุยคุยกันอยู่บ้าง
แปลว่าณวันนี้ต้ารู้สึกว่าเรา happy กับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราแล้ว
เอาจริงๆไม่ว่าจะมากจะน้อยผม happy เสมอเลยครับ ไม่ว่าคนจะมาหาผมมากหรือจะมาหาผมน้อย แค่คนเดียวผมก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วครับ ผมรู้สึกว่าการที่มีคนยอมมาตั้งไกลเพื่อมาหาเรามันต้องรักจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะเหมือนก่อนหน้านี้ต้ากับพี่เพิร์ธเคยพูดแบบว่า ถ้ามัน ยังไม่ได้แบบ fulfill ขนาดนี้เราก็อาจจะต้องถอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาจริง ๆ ผมว่า น่าจะเป็นใช้คำว่า passion ดีกว่าครับผมใช้คำว่า passion ผมว่า พอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมันเลยทำให้มี passion แบบว่า
อืมเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากจะทำให้มันสุดกว่านี้ อยากจะไปให้มันสุดกว่านี้
อืม
อยากจะทำให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะมีคำนี้ขึ้นมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำให้ทุกคนได้เห็น
ตอนนี้ก็ แปลว่าตอนนี้ก็คือเรารู้สึกว่า passion เราแบบเต็มร้อยเกิน
เต็มร้อยครับผมว่าเกินร้อยตอนนี้เกินจริง
อืม
ๆ เพราะว่ามันมีอะไรไหนหลาย ๆ อย่างในหัวที่ผมอยากทำมาก
อืม
ๆ เลยกับพี่เพิร์ธด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับ
มันมีเป็นชิ้นเป็นอันไหมเป้าหมายที่เราแบบคุยกันว่าอยากไปทำด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นชิ้นเป็นอันเหรอครับผม
ใช่ใช่เอออะไรเงี้ย
ณตอนนี้เหรอครับผม
ใช่ใช่
ชวนเขาเข้าวงแจสเปอร์ดู
โอ้โห
เป็นชิ้นเป็นอัน
ที่เป็นชิ้นเป็นอันกับพี่เพิร์ธตอนนี้ ยังไม่ได้ออกมาให้ทุกคนเห็นแล้วกัน
แต่ว่ามีน่าจะมี
ก็
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มองหน้าแม่ก่อน
มันก็
แม่ไม่ได้ยิน
มี เก็บไว้ก่อนตรงนั้นนะเก็บไว้ก่อน <laughs> แต่ความฝันจริงๆของผมอะที่สำเร็จไปแล้วอะ Jasper ครับผมโปรเจกต์ Jasper ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละความฝันอันดับหนึ่งของผมเลย มัน
ซุ่ม
อะไรนะครับผม
หลายคนบอกว่าเราไม่ได้ปล่อยกันเพลงเดียวแล้วไปใช่ปะคนพวกคุณดูแบบว่า
บ้าไม่ใช่ไม่ได้มีเพลงเดียวไม่ได้มีเพลงเดียว ครับผมก็ <laughs> มันไม่ได้มีเพลงเดียวอยู่แล้ว
เออ จะมีเซอร์ไพรส์ไหมคะเร็วๆนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยใกล้ๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เอาจริงๆอยากให้ทุกคน ติดตามด้วยละกันฝากติดตามProject Jasper ครับผม
มันจะช้า มันจะช้าจะเร็วเพลง
จริงๆก็มีเพลงSadistic นะครับให้ทุกคนได้ลองไปเต้นกันนะครับก็สามารถไปฟังได้ใน YouTube นะครับ ฮะ
เพลงที่สอง
เพลงที่สอง ยังอยู่ในช่วงการคุยอยู่ครับผมวางแผน
บอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยสิกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะได้อดใจรอ
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับผม
โอ้ย
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอ
อันนี้
60หรอ
<laughs> อะไรนะครับผม
อีกสามคนเขายังไม่ได้พูดเลยนะ
เต้นเหนื่อยไหมเอาเต้นเหนื่อยไหม เต้นเหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยมากนะครับผมเพลง Sadistic
เพราะว่ามันเป็นเพลงช้า
ก็มันจะมีความแบบ ซ้อมจนชินกล้ามเนื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็จะแบบไม่ค่อยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เพราะว่าเห็น
7ล้านวิวแล้วนะครับไปฟังได้นะครับ
เพราะว่าเห็นล่าสุดคือรวมตัวกันไง
อ๋
ก็เลยนึกว่าเอ้ยจะแบบเห็นโปรเจกต์
อไปเต้น TikTok กันครับผม ก็เป็นถ่ายคอนเทนต์สนุกๆกันอย่างที่ทุกคนได้เห็นครับผม
เดี๋ยวนะคุณรวมเธอจะเต้นแต่ TikTok เลย
<laughs> ก็สนุกไงครับแบบเจอเพื่อนเอ้ยถ่าย TikTok กันดีกว่า
เออ
หรือว่า TikTok เพลงใหม่แล้ว
อะไรนะฮะ
TikTok เพลงใหม่
ก็เพลงไอ้ Grab the Wall อะไรเงี้ยครับที่ทุกคนได้เห็นนะครับ
อ่ะก่อนสุดท้ายคือวันนี้มันเกิดแล้วอวยพรผ่านนิดนึงก่อนที่จะไปอวยพรกันเองก็ พูดไปเออ
พี่เพิร์ธดูอยู่นะครับ
มองกล้องได้เลยนะคะมองกล้องได้เลยนะคะ
เออมองกลางเลยค่ะ
แต่ คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน <laughs> เอาไปพี่
ไม่พูด
ครับก็ถ้าพี่เพิร์ดดูอยู่นะครับพี่ ไม่อวยพรผ่านสื่อเยอะแล้วกันก็อยากให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะครับพี่ เดี๋ยวไปบอกใกล้ๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน
เออ เค้กที่เขาลงไม่ใช่ของเธอใช่ปะเค้กล่าสุดที่เขาลงไม่ใช่ของเธอใช่ปะ
อะไรล่ะครับผม
เค้กที่เขาลงล่าสุดไม่ใช่ของเธอใช่ปะ
เค้กเหรอครับผม
อ้าวอะไรวะ
เค้กเหรอ
ต้า
ไม่ใช่หรือใช่ก็เดี๋ยว
ใช่หรือใช่
ไม่ใช่หรือใช่ก็เดี๋ยวเราดูครับ
ตาต้าคะ ตาต้าคะเค้กของใครคะ
คิดว่าใครถ่ายล่ะ
เกลียด
เอากินสดก่อน
ไปแม่ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ